ฮัลโหลโจโจ้สวัสดีครับช่องวิกเตอร์วิกเตอร์ข่าวอะไรเร็วแรงทะลุนรกนะครับ
ครับผม
วันนี้ครับเอาพบในเรื่องของคลิปของน้องลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น
คลิปอะไรฮะคลิปลับเหรอฮะ
เขา ไม่ใช่ครับไม่รับครับเขาไม่รับว่าเขาเป็นคนในรูปบ้าเลย
เอ้ยไม่ใช่
เอ้ยอะไรเราเขาคลิปใน IG ล่าสุด
ครับ
เขาพูดเหมือนน้อยใจเลย
ไม่เป็นเหมือนน้องอธิบายไงที่คนอื่นเขาชอบล้อบูลลี่ใบหน้า
ล้อว่าไม่สวยบ้างอะไรบ้างแล้วน้องก็เหมือนน้อยใจเนาะก็บอกว่า
อืม ครับ
ซื้อโทรศัพท์มาแพงจะให้ ไม่ใช้ฟิลเตอร์ได้ยังไงใครใครก็อยากสวยเนาะ
ครับ
คลิปเนี้ยเราเห็นด้วยกับน้องลิลลี่นะการไปบ
โอ้ยทุกวันเนี้ยใครๆก็ใช้ฟิลเตอร์อ่ะ
ูลลี่เพศ ไม่แต่ว่าต่อให้ไม่ชอบไงแต่การไปบูลลี่เพศสภาพอ่ะ
ครับ
มันก็น่าเกลียดนะ
อืม
คือเขาจะหน้าเหมือนอะไรก็จะไปว่าเขาได้ไงใช่ไหม
ใช่
แต่ถ้าเพชรเงี้ยว่าปกติเพชรชอบด่าพี่ว่าไอ้หล่อพี่ก็ไม่ชอบเท่าไหร่นะเว้ย
ครับต่อไปผมจะไม่ว่าพี่
จะเรียกพี่ว่าไอ้หน้าตาดีเงี้ยพี่ก็ไม่ค่อยชอบอ่ะเองว่าพี่ทุกวันนะ
ครับ
นะ
ต่อไปผมจะไม่พูดแล้วพี่ผมผิดไปแล้ว
เอาน้องลิลลี่ก่อนแล้วก็คลิปน้องเขาก็พูดเยอะเหมือนกันนะว่าแบบเขาก็ลองแบบอวดฟิลเตอร์ด้วยว่าถ้าใช้ฟิลเตอร์หน้าตาเขาจะออกมาเป็นแบบไหนก็เหมือนแบบเขาเหมือนคลิปนี้เขาเหมือนอัดอั้นนะเหมือนประชดเหมือนกันนะ
ครับ อืม ครับ
ว่าแบบเฮ้ยแบบทำไมต้องมาบูลลี่ฉันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอาจริงๆนะ ที่ซื้อโทรศัพท์มาแพงๆอ่ะ คืออยากทำให้ตัวเองดูดี นะ เข้าใจไหมคืออยากทำให้ตัวเองดูดี อยากใช้ฟิลเตอร์นู่นฟิลเตอร์นี่ให้ตัวเองแบบ ดูดีขึ้นไม่มีใครไม่ชอบไหมนะ เหมือนลิงอ่ะก็เหมือนสิคะ เหมือนไหม บอกแล้วไม่ได้โกรธใครนะคะที่มาด่าว่าเป็นลิงเพราะว่า ปกติ ก็เกิดปีลิง นิสัยเหมือนลิงซนเหมือนลิงหน้าก็เหมือนลิงด้วยเนาะ ไม่ต้องบอกว่าเหมือนลิงอ่ะรู้อยู่ เรามีแต่ลิงเนาะ แขได้เลย ด่าไปจ้ะ
เออ
นะเพชรแล้วเราฝากคำคมหน่อยใครที่บูลลี่คนอื่นบูลลี่น้องลิลลี่เอา
คำคมอะฮะ มีดกรรไกร คัตเตอร์
เอาเยอะ
ครับ
ไม่ควรนะไม่ควร
ฮะไม่ควรไม่ควรครับ
ไม่ควร ใครคิดเห็นยังไงกับเรื่องบูลลี่นะครับน้องลิลลี่อันนี้ใครคิดเห็นแตกต่างอย่างเราก็
ครับ สมัยนี้ก็ปี 2021แล้ว
2000 เหรอ
อย่าไปล้อเลยเรื่องหน้าตาครับผม
อย่าไปล้อเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวเขิน
ครับ ขนาดพี่ยังโดนล้อเหมือนโค้ชทีโอทีตอนเด็กอ่ะ ใช่ไหม
ก็เหมือนจริงๆอ่ะ
อ่า ใจเขาใจเราเดือ
ครับโอเคครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ
เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนะ